เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระสงฆ์นิกรที่อาศัยอยู่ในชุมชนหมู่บ้านสินธานี 2 บนถนนรามอินทรา หนึ่งร้อยสิบเก้า โดยการนำของท่านผู้นำหมู่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่าน ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้ให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยได้นำข้าวสารอาหารแห้ง ของใช้จำเป็น ยารักษาโรค และปัจจัยต่างๆ เข้าร่วมตักบาตรกันอย่างพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ยังได้มีกลุ่มจิตอาสาของหมู่บ้านสินธานี 2 ของเรา ได้นำเครื่องดื่มและอาหารมาแจกจ่ายให้กับผู้เข้าร่วมงานในวันนี้กันอีกด้วย บรรยากาศการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้จะเป็นอย่างไร ลองไปดูกันเลยครับ
เข้ามาหมู่บ้านเราหมู่บ้านเดียวเลย นะครับ ใช่ไหมครับหลวงพ่อใช่นะครับ
ซึ่งกิจกรรมต่อไปเราก็จะเป็นทาง ฝ่ายสงฆ์นะครับ นะครับ เราก็ขอให้ทุกท่าน ที่มาวันนี้ได้ตั้งใจนะฮะตั้งใจทำความดีถวายท่าน นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ
พระทรงชัย สมที่ได้เกิดมาเป็นข้าแผ่นดิน
จากพี่น้องชาวหมู่บ้านสินธานี ในการร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็ การทำบุญ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสร
นะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
อาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาราติเรง
ธรรมปิโยติตาสา
ปลาเทงโพ
เทนะมารัง
ทานาติธรรมวิธินาจิตวามเรนโททันเตจะสาภวตุ
เจ้าองค์สุดท้ายในภัทรกัปนี้นะครับ แต่ว่าท่านเนี่ย อีกไม่กี่ปีก็จะสิ้นอายุไข ของชาตินี้นะครับจะยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยแต่ก็จะได้วนกลับมาเกิดในพระพุทธศาสนาอีกนะครับเพราะอีกเวลา สองพันห้าร้อย ปีในยุคพระโคดมเนี่ยท่านก็ยังมีโอกาสได้พบกับพระพุทธเจ้าพระองค์นี้นะครับ สองพันห้าร้อย ปี ที่เหลือเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่ท่านจะ กลับมาอีกนะครับในพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าก็มีมีเพราะว่าท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้ว อยู่ที่ที่ท่านอธิษฐานว่าจะขอให้พบกับความร่มเย็นเป็นสุขท่านนั้นได้ได้สร้างสมสิ่งที่เป็นบุญกุศล การที่ท่านหยอด ข้าวหนึ่งถุงลงในบาตรพระสงฆ์นั้นเนี่ยเท่ากับท่านได้บุญหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ ท่านหยอดไปสิบครั้งยี่สิบครั้งร้อยครั้งก็เท่ากับบุญที่ท่านสะสมเมื่อท่านใส่เหรียญบาทลงไปในกระปุกออมสิน เหรียญนั้นก็จะเต็มกระปุกออมสินคือเร็วบาทบุญกระปุกบุญของท่านก็จะเต็มเร็ว ขึ้นอยู่กับหนึ่งครั้งที่ทำก็เป็นกุศลหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านก็สะสมบุญไว้นะครับก็ขออนุโมทนา หมู่บ้านสินธานีสองนี้เป็นหมู่บ้านที่แปลก แปลกตรงที่ว่า ไม่ค่อยมี ภัยเข้ามาถึง เนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเกิดขึ้นจากพลังจิตของผู้คนในหมู่บ้านนี้ที่ช่วยกัน นะครับอาราธนา มาให้มาอยู่แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอได้ช่วยให้หมู่บ้านนี้ปราศจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง น้ำท่วมปีห้าสี่แล้วก็ท่วมแค่ตาตุ่ม นะฮะไม่ถึงครึ่งไม่ถึงหัวเข่าคนอื่นก็ท่วมมิดหัวสองสองชั้นนะครับเราท่วมแค่ไม่ถึงหัวเข่า เราไม่ค่อยมีโจรภั ทรัพย์สินมีค่าต่างๆก็ไม่มีใครเข้ามา เหมือนกับว่ามีเทพยดาปกปักรักษา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาให้โจรไทยนั้นมองหมู่บ้านนี้ไม่เห็นไม่ไม่ปีนบ้านเราไม่งัดบ้านเรานะไฟฟืนก็ไม่เคยไหม้ ใหญ่ๆอ่ะ บางทีก็กาแห้งนะฮะ อุ่นกับข้าวแห้งแล้วก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลบันดาลให้รู้ตัวเข้าไปในครัวก็ดับทันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ ช่วยกันทำคุณต่อไปเพื่อให้หมู่บ้านนี้เป็นที่อยู่อาศัยของลูกหลานของเราต่อไป นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ นำของมาใส่บาตรในวันนี้ทุกๆท่านทุกๆครัวเรือนทุกๆครอบครัว ขอขอบคุณ คณะทำงานที่ร่วมบุญกันจัดอาหารนะครับมา จัดภัตตาหารเช้ามีข้าวต้มมีเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยมาถวายพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณ ทางคณะกรรมการ ทองเขียวเป็นประธานและกรรมการชุมชนทุกท่านในที่คิดดำรินะครับที่จะ ช่วยกันนะในการที่จะจัดงานวันนี้ขึ้นมาประชาชนซึ่งเป็นประสบนิกรชาวไทย ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมด้วย รวมทั้งคุณธงชัยที่ ที่มาช่วยจัดเรื่องของเครื่องเสียงนะฮะเสียงเนี่ยมีเสียงที่ ที่ขยายออกไปได้ทุกคนได้ยินได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณธงชัยนะครับแล้วก็ทีมงานของคุณธงชัยนะครับคุณสยาม โฆษกพิธีกรของเราทุกๆงานนะครับแล้วก็คนที่ท่านที่ขนโต๊ะขนเก้าอี้นะครับลุงลุง ลุงเอกนะครับ กับป้าเขียวเนี่ยมาช่วยกันตั้งแต่เช้าเลยทั้งเครื่องดื่มทั้งสถานที่ต่างๆนะครับ ลุงชอบลุงจรัญนะครับ ครับครับตอนเช้าท่านก็ทำบุญนะฮะตอนบ่ายๆท่านก็อยู่ต้นมะขามแล้วก็ หลายๆคนนะฮะผมอาจจะไม่ได้เอ่ยเอ่ยชื่อเนี่ยก็ขอให้บุญได้เป็นอยู่ในใจของท่านตลอดไปนะครับ
หนูก็จะหาหลวงพ่อแหละหลวงพ่อเรียกใจแล้วหนีไปไหน เดี๋ยวจะมีธุระคุยอะไรกันนะ รับประเคนก่อนนะคะ ไปเถอะ จะนำวันนี้มาก่อน